อย่าส่งใจไปทางอื่น ให้มีสติสัมปชัญญะรู้ตัวอยู่เสมอ ว่าตนกำลังนั่งอยู่ในที่นี้ ไม่ได้ไปที่อื่น เมื่อกายอยู่ที่นี้ก็ขอให้จิตใจอยู่กับกายนี้ ให้ตั้งสติ นึกคิดอย่างนี้ก่อนอื่น ไม่เช่นนั้นแล้วเดี๋ยวก็มัน ก็จะลืมตัวไป จะส่งจิตไปทางอื่นโน่นกายนั่งอยู่ที่นี้ <coughs> นั่นชื่อว่า ไม่ใช่ภาวนา คำว่าภาวนา มันต้องทำความรู้กายรู้ใจ อยู่เสมอ ดังนั้นจึงเรียกว่าภาวนา เมื่อเราตั้งสติ กำหนดกายกำหนดใจ ได้อย่างว่านี้แล้ว ก็เพ่ง ลมหายใจเข้าลมหายใจออก นี่เรียกว่าเราขยับสติเข้าไปเลื่อนสติเข้าไป ให้มันใกล้กับจิตเรื่อยๆไป เพราะว่าจิตนี้ ถ้าขาดสติเสียแล้ว มันจะไม่ยอมตั้งอยู่ได้พอชั่ววินาทีหนึ่ง การที่มันตั้งอยู่ได้ อาศัยสติสัมปชัญญะเนี่ยประคับประคองไว้ เท่านั้นเอง ดังนั้นน่ะทุกคน ให้ พากันรู้จักความหมาย ของการภาวนา ถ้าไม่รู้จักความหมายหรือไม่รู้จักเป้าหมาย ดังว่ามานี่ มันก็ภาวนาไม่เป็น จิตก็รวมลงไม่ได้ ดังนั้น ให้พึงเข้าใจ ให้จิตมันจะรวมลงได้ ก็อาศัยสติเพ่ง กำหนด จิตนั้นไว้ ไม่ยอมให้มันคิดไปทางอื่น เมื่อจิต ไม่มีโอกาสจะได้คิดไปทางอื่น เพราะสติเป็นผู้ควบคุมอยู่ เช่นนี้มันก็ค่อยสงบตัวลงสงบตัวลง ไปโดยลำดับ จนถึง ปกติจิตต้นละวันนี้นะ ปกติจิตมันก็มีแต่ความรู้อันเดียวกับสติเท่านั้น แล้วเป็นความรู้ที่ ละเอียดกว่าเดิม แล้วก็เบา นี่ มันก็เบาสิ เมื่อจิตมันวางอารมณ์ต่างๆแล้ว เหมือนอย่าง จิตที่มันยึดมั่นในอารมณ์ไว้ก็เหมือนอย่างบุคคล แบกไม้อยู่บนบ่านั่นน่ะ มันก็หนักไปอยู่นั่นแหละ ครั้นพอทิ้งไม้นั้นจากบ่าลงสู่พื้นดิน เสียแล้วก็เบาบ่าไปเลย จิตนี่ก็เช่นนั้นแหละ เมื่อปล่อยวางอารมณ์ภายนอกอะไรต่ออะไรได้ หมดเสียแล้วอย่างนี้ก็เบา เวลายังยึดถืออยู่นั้นมันหนักหน่วง อึดอัด คอยแต่ กิเลสจะปรุงแต่งให้คิดส่งสายออกไป เท่านั้นเองเนี่ย เพราะว่าจิตใจมันยึดอารมณ์ต่างๆไว้ มันก็เป็นเหตุให้ปรุงแต่งไปตามอารมณ์นั้นๆ บัดนี้เรามาฝึกห้ามจิตไม่ให้มันปรุงแต่งอารมณ์ ไม่ให้มันยึดมั่นอารมณ์ภายนอก ต่างๆไว้ อารมณ์ที่เป็นอดีต ที่ล่วงมาแล้วก็ดี อารมณ์ที่เป็นอนาคตที่ยังไม่ได้ไม่ถึง ก็ไม่ควรคำนึงหา เพราะว่า มันยังไม่ได้ไม่ถึง มันไม่แน่นอน ไม่ควรจะไปคาดคะเน น่าจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้ต่อไป ถ้าไป มุ่งคาดการล่วงหน้าอยู่นั้น เวลามันไม่เป็นไปตามใจหวัง ก็เป็นทุกข์เดือดร้อน ถ้าไปนึกถึงเรื่องอดีตที่ล่วงมาแล้ว เป็นอารมณ์ ถ้าบังเอิญไปเจอเรื่องมันผิดหวัง ต่างๆเข้าไป เกิดทุกข์โทมนัสใจ อย่างนี้ ถ้านึกเรื่องอดีตเกินไป ไปเจอเรื่องรักเรื่องใคร่เข้า ความรักความใคร่มันก็เกิดขึ้นมา เผาจิตใจให้เราร้อน เพราะฉะนั้น พระศาสดาจึงได้ทรงสอน ให้พยายามสะกดจิตสำรวมจิตไว้ในปัจจุบัน อย่าไปหลงคิดแส่สายไปในอดีตอนาคต มันไม่เป็นไปเพื่อความสงบระงับ เป็นไปเพื่อความฟุ้งซ่านวุ่นวาย เนี่ยการฝึกจิตเนี่ยจึงชื่อว่า เป็นการดีเป็นการงานที่ดีเยี่ยม เพราะว่าเมื่อจิตใจดีแล้ว มันก็ทำความดีได้ทุกอย่างไปเลย ทำความเจริญให้แก่ตนและผู้อื่นได้ ถ้าไม่ฝึกใจเนี่ยถ้าใจไม่ดีตก อยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสตัณหาบาปธรรมต่างๆแล้ว มันทำความดีอะไรก็ไม่ได้ จะไปนำตนและผู้อื่นให้พ้นทุกข์ไปก็ไม่ได้ เนี่ยจึงว่าการงานใดมันจึงไม่วิเศษเท่างานอบรมจิต ฝึกฝนจิตตัวเอง ให้เข้าใจอย่างนั้น เมื่อเข้าใจอย่างนั้นแล้ว มันก็ไม่ ปล่อยปละละเลยจิตใจตัวเอง ไปไหนก็กำกับมีสติระลึก เข้ามาหากายหาจิต มารู้ แจ้งในจิตตัวเอง ว่าขณะนี้จิตมันตั้งมั่นอยู่ด้วยดี มัน ไม่ลอแหละไม่เหลวไหลไปทางอื่น มันตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันอย่างนี้นะก็รู้ ถ้าจิตพุ่งซ่านเลื่อนลอยก็รู้ เมื่อเราทวนกระแสเข้ามาภายใน เมื่อรู้ว่าจิตพุ่งซ่านเลื่อนลอยก็จะได้ พยายามเพ่ง ลมหายใจเข้าออก เพื่อให้จิตมันหยุดนิ่งหยุดคิดหยุดนึก ส่งสายไปในที่ต่างๆ ความรู้นี่แหละนะว่าสำคัญน่ะ ความรู้ตัวเองเนี่ย ถ้าไม่รู้ตัวเองแล้วก็ตัวเองเป็นยังไงก็รู้ไม่ได้ ตัวเองมีนิสัยชั่วหรือนิสัยดี มีมานะกระด้างกระเดื่องอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็เลยประพฤติไปตาม นิสัยใจคอที่ไม่ดีไม่งามต่างๆหมดนั่นน่ะ นี่แหละคนเราที่ มันจะแสดงความชั่วออกมา บ่อยๆได้ ก็เพราะ ใจมันไปยึดเอาเรื่องชั่วไว้ภายใน มันจึงแสดงออกมาภายนอก มันไม่รู้ตัวว่า ตนยึดเอาความชั่วไว้ก็ไม่รู้ตัวนี่นะ ไม่รู้ว่าความชั่วเหล่านี้มันจะ นำตนให้ เป็นคนชั่ว ในการต่อไป มันนึกไม่ได้ ดังนั้นมันจึง พูดชั่วทำชั่วไปตามอารมณ์ของจิต ที่ยึดถือเอาไว้ จึงได้กลายเป็นคนชั่วไป นี่นะ อย่าไปโทษคนอื่น เมื่อตนเหลวไหลลงไปแล้วนะ ว่าคนนั้นน่ะมายั่วให้เราโกรธให้เรา เสียใจอะไรต่ออะไร อย่าไปโทษคนอื่น ต้องโทษตัวเอง ตัวเองไปยึดถือเอาเรื่องชั่วภายนอก เข้ามา จากคนอื่น มันถึงได้เดือดร้อน แต่ถ้าตนรู้ว่า คนผู้นี้มันทำชั่วพูดชั่ว มันมีความชั่วอยู่ในตัว อย่างนี้แล้วเราก็ไม่ยึดถือเอา กรรมชั่วที่เขาแสดงออกมาทางกายทางวาจานั้น ไม่ยึดถือเอาด้วยความโกรธด้วยความไม่พอใจ อะไรต่างๆเหล่านี้นะ ปล่อยให้มันดับไปตามเรื่องของมัน ตนก็ไม่ได้รับความชั่วจากคนนั้น ตนมีคุณความดีอย่างไร ก็ตั้งมั่นอยู่ในคุณความดีอย่างนั้น คนส่วนมากนะมักจะเป็นอย่างว่านี้แหละ ให้พากันเข้าใจ เหตุที่จะเป็นทุกข์เดือดร้อนจะทะเลาะวิวาทกัน อยู่ไม่หยุดไม่หย่อนนะ ก็เพราะจิตใจ ของคนผู้นั้นน่ะ มันไม่อยู่ภายในมันไม่ตั้งลงในปัจจุบัน มันคอยแต่จะรับอารมณ์ภายนอกอยู่อย่างนั้น คอยจะสะเหตุแสหาแต่เรื่อง บางคนมันเป็นอย่างนั้นนะนิสัยจิตใจ พอเห็นผู้ใดแสดงกิริยา อะไรต่อตนนิดหน่อยเท่านั้นก็หาว่าเขา อิจฉาเบียดเบียนตนเข้าไปแล้วหาว่าเขาดูถูกดูหมิ่นตน อย่างนี้ก็หาเรื่องขึ้น ก็เลยเป็นเรื่องโต้เถียงกันไป คนใจไม่ตั้งมั่นอยู่ภายในเป็นอย่างนั้นนี่ ว่าแต่ใคร แสดงอาการกิริยาอย่างไร ใครพูดซุบซิบกันอยู่ที่ไหน ก็ว่าแต่เขานินทาตัว เราเองอยู่อย่างนั้น เมื่อเช่นนี้ก็จึงหาโอกาส ต่อว่าต่อค้านเขาไป มันยังเกิดเรื่องขึ้น แต่ถ้าหากว่าผู้ใด เห็นโทษแห่ง การ ยึดเอาอารมณ์เอาเรื่องชั่วของคนอื่น มาเป็นอารมณ์ว่ามันเป็นไปเพื่อความเศร้าหมองของจิต มันเป็นไปเพื่อความฟุ้งซ่านเลื่อนลอย อย่างนี้แล้วมันก็ไม่ยึดถือเอา ใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่ใครจะสรรเสริญหรือนินทา แล้วก็แล้วแต่เราก็สอนใจของตัวเองให้ปลงให้วางแต่ไว้แต่เนิ่นๆได้ ขันธ์ทั้งห้านี่อ้าวใครจะสรรเสริญใครจะนินทาก็แล้วแต่เถอะ เราจะไม่หวงเลย พอหวงไว้ได้ก็ไม่ใช่ว่ามันยั่งยืนไปตลอดกาล หวงยังไงมันก็แปรปรวนอยู่นั่นแหละ ในที่สุดมันก็แตกดับ แล้วการหวงไว้ใช่ไหมมันเป็นทุกข์หลาย มันก่อให้เกิดกิเลสนานาประการ อย่างนี้ ก็เตือนตนเข้าไปอย่างนี้แล้ว มันก็หยุดยั้งได้ มันก็สำรวมจิตให้อยู่ภายใน ไม่ส่งออกไปรับอารมณ์ภายนอก แม้จะหูจะได้ยินอยู่ก็ตาม เมื่อจิตไม่ยึดถือเอาแล้วมันก็ดับไปเอง รูปต่างๆเสียงต่างๆที่มาผ่านทางตาทางหูเป็นต้น มันก็ดับไปเอง เพราะว่าจิตไม่ยึดถือ ห้ามจิตได้ เพราะฉะนั้นคนเราเน่ะ ต้องพยายามห้ามจิตของตนให้มันได้การทำสมาธิ เราไปทำใจแต่สงบเวลานั่ง สมาธิอยู่เท่านั้น พอออกจากสมาธิแล้วก็ปล่อยใจไปตามอารมณ์ ไม่ควบคุมอย่างนี้ อย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นจึงปรากฏว่า บางคนน่ะ เป็นนักภาวนาแท้ๆนะ เวลามีเรื่องอะไรกระทบกระทั่งเข้ามาเดือดร้อนนะ แสดงบทบาทที่ไม่ดีออกมาเลย อย่างนี้นี่มันใช้ไม่ได้เลยการภาวนาแบบนั้นนะ เพราะไม่ตามรักษาจิต แม้ออกจากสมาธิมาแล้ว ท่านก็ต้อง สอนให้ตามรักษาจิตที่ เราฝึกให้มันตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรม ต่างๆนั้นให้ได้ แล้วก็พยายามประคองจิตให้มั่นอยู่นั้น ในอิริยาบถทั้งสี่ อย่างนี้จึงเรียกว่าผู้ภาวนาเป็น ผู้รักษาสมาธิไว้ได้ มันต้องให้เข้าใจ ถ้ารู้ว่าจิตของตน ยังไม่มั่นคงพอ ยังหวั่นไหวต่ออารมณ์ที่กระทบกระทั่งมาอยู่ ตนก็จะได้พยายามกระชับสติให้มันเข้มแข็งเข้าไป เพ่งจิตนี้เข้าไป ให้มันหนักแน่นลง จิตจะสงบจะหนักแน่นลงได้ ก็เพราะอาศัย การที่ตั้งสติเพ่ง อยู่ภายใน สะกดจิตนั้นไว้อย่าให้มันคิดพุ่งออกไปข้างนอก พอได้รู้ตัวว่าจิตของตนไม่มั่นคง ก็ต้องขยับความเพียรเข้า เพ่งพินิจเข้าไป ไม่เฉพาะแต่นั่งภาวนา แม้จะยืนเดินนั่งนอน อะไรเราก็กำหนด เพ่งจิต อยู่อย่างนั้น หมายความว่าเพ่งเข้าไปกรวดดูจิตตัวเอง ในขณะนี้จิตเป็นยังไงอ่ะ มันตั้งมั่นอยู่ด้วยดีหรือมันวอกแวก ถ้ามันเพ่งมันกรวดอยู่อย่างนี้นะ เมื่อทำอยู่นี้มันก็รู้ความเคลื่อนไหว ของจิตแหละ ธรรมดาจิตที่ยังละกิเลสไม่หมดเนี่ย เราจะไปไว้ใจไม่ได้ ต้องระมัดระวังอยู่เสมออย่างนั้น พอเผลอหน่อยหนึ่งกิเลสมันก็มาผลักดัน จิตใจให้เลื่อนลอยไปเสียอย่างนี้นะ ถ้าไม่เผลอมีสติควบคุมอยู่ กิเลสมันก็ผลักดันจิตให้เลื่อนลอยไปไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ ฉะนั้นให้พากัน ใส่ใจ เรื่องการฝึกจิตนี้ให้มากๆ การฝึกจิตนี่แหละ เป็นการงานที่ เป็นไปเพื่อประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่น อย่างสูงทีเดียว เหมือนอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระองค์ฝึกจิตของพระองค์ ให้ได้ดีแล้วอย่างนี้นะ พระองค์ก็ไม่มีทุกข์ ไม่เดือดร้อนอะไร แล้วก็ทรงเผยแผ่ความรู้อันนั้นให้แก่ บุคคลผู้เห็นทุกข์เข็ญภัยในสงสาร ได้ฟังแล้วจำเอาไปประพฤติปฏิบัติตาม เมื่อปฏิบัติถูกทาง ก็หลุดพ้นจากทุกข์ไปตามพระองค์ได้ เป็นจำนวนมากๆในครั้งพุทธกาล ถ้าหากว่าพระองค์ฝึกจิตนี้ให้ บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองไม่ได้ พระองค์จะไปสอนใคร ให้เขาเชื่อให้เขาปฏิบัติตามให้บรรลุมรรคผลได้ ไม่มีทางจะเป็นไปได้ เป็นอย่างนั้น เมื่อพระองค์ฝึกพระองค์จนได้ ทำอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไปได้ เห็นแจ้งซึ่งพระนิพพาน เมื่อพระองค์แสดงธรรมสอน คนผู้มีบุญวาสนาอย่างนี้ ก็สามารถบรรลุได้รู้ได้เห็นตามได้ นั่นแหละจึงว่าการฝึกจิตเนี่ยจึงว่าเป็นการงานที่ยอดเยี่ยมกว่าการงานทั้งหมดในโลก ให้เข้าใจกัน ดังนั้นทุกคนให้เข้าใจว่า แม้การงานใดๆที่เรากำลังทำอยู่ ถ้าหากว่าจิตใจมันจะเสื่อมจากความสงบระงับจากคุณธรรม แล้วเราต้องวกมาฝึกจิตนี้ แม้การงานอื่นนั้นจะบกพร่องไปบ้างก็แล้วแต่มัน เราต้องพยายามฝึกจิตนี้ให้มันสงบให้มันตั้งมั่นลงให้ได้เสียก่อน แล้วจึงทำการงานภายอื่นๆต่อไป ต้องให้จำกัดลงอย่างนี้ ผู้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้านะ อย่าไปมองเห็นการงานอย่างอื่นนั้นว่าสำคัญกว่างานรักษาจิตสำรวมจิตอันนี้ ได้ชื่อว่าไปเห็นผิดไป ถ้าไปเห็นการงานอื่นว่าสำคัญกว่าการฝึกฝนจิตใจนี่นะ มันก็พ้นทุกข์ไปไม่ได้ เพราะว่าผู้ที่จะพ้นทุกข์นั่นก็คือจิตดวงเดียวนี้เอง ไม่ใช่ใครจะพ้นนะ ร่างกายมันก็แตกดับทำลายอยู่บนพื้นดินอันนี้เราก็รู้ๆกันอยู่แล้ว มันจะพ้นไปไหนร่างกาย อันที่ว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าจะพ้นจากทุกข์ภายในวัฏสงสาร อันนั้นก็หมายเอาดวงจิตดวงเดียวนี้เอง ไม่ใช่อื่นไกล ให้เข้าใจ เมื่อเป็นเช่นนี้ ก็จึงเป็นเครื่องแสดงให้เห็นแล้วว่าการฝึกฝนจิตนี่นะ นับว่าสำคัญยิ่งทีเดียว ผู้ใดเข้าใจอย่างนี้แล้ว ตั้งอกตั้งใจฝึกจิตใจตัวเองไป ไม่ท้อไม่ถอย ก็มีหวังที่จะพ้นทุกข์ไปได้ แต่ขอให้พ้นจากอบายภูมิทั้งสี่นี้ไปก่อนก็ยังดีโขอยู่แล้ว หมายความว่าเมื่อตายไปแล้วขอจะได้ไปตกนรก อย่าไปเป็นเปรต อย่าไปเกิดเป็นอสุรกาย อย่าไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน อย่างนี้ก็นับว่า เป็นคุณสมบัติอันดีขั้นหนึ่งแล้ว นี่เป็นคุณสมบัติของพระโสดาบันนะ ที่รับรองได้ 100% ว่าตายแล้วจะไม่ไปตกนรกเป็นต้นดังกล่าวมานี่ มีแต่พระโสดาบันเป็นต้นขึ้นไปเท่านั้นเอง แต่ต่ำจากพระโสดาบันลงมารับรองไม่ได้ เพราะว่าใจของคนธรรมดาสามัญไม่แน่นอนนะ บางทีทำบุญกุศลมาโดยลำดับแล้ว พอถึงจวนจะสิ้นชีพทำลายขันธ์ เกิดไป จิตใจเศร้าหมองขุ่นมัวด้วยเรื่องอะไรอันใดหนึ่งไปยึดเอา มาเกิดทุกข์โทมนัสในใจ เหมือนอย่างท่านเล่าประวัติของพระเจ้าอโศกะมหาราชนั่นนะ ทำบุญมามากมายสร้างวิหารตั้ง 84,000 ห้อง เที่ยวอัญเชิญพระบรมธาตุของพระพุทธเจ้ามา ประดิษฐานไว้ในพระวิหาร 84,000 ห้องนั้นนะ แล้วทำบุญฉลองอยู่ตั้ง7 ปี 7 เดือน 7 วัน เสร็จแล้วแถมยัง เอาสำลีซุปน้ำมันพันกายนี่ เข้าไปแล้วจุดไฟเผาเพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ไฟไม่ต้องระคายผิวหนังแม้แต่น้อยเลย อย่างนี้ พระองค์ได้ทำความดีได้ เสียสละร่างกายสังขารบูชาพระรัตนตรัยถึงปานนั้นแหละ แล้วเมื่อเวลาจวนจะสิ้น ชีพทำลายขันธ์ได้ยินได้ฟังเสนาอมาตย์ ปรึกษาหารือปรารภกันว่าพระราชาพระองค์นี้ ใช้จ่ายพระราชทรัพย์ทำบุญให้ทาน ไปมากมายก่ายกองเงินในท้องพระคลังก็ร่อยหรอลง พอได้ยินอย่างนั้นก็เกิดทุกข์โทมนัสในพระทัย จะลงโทษอะไรพวกนั้นก็ไม่ได้เพราะว่าตนหมดอิสรภาพแล้ว หมดอำนาจแล้ว มีแต่ลมหายใจเขม่วอยู่เท่านั้นเอง พอตายลงไปก็ยังได้ไปเกิดเป็นงูเหลือม เอาหางเกี่ยว กิ่งไม้แล้วตัวก็ดำลงไปในน้ำ กินปลาอยู่อย่างนั้น ลูกชายพระมหินทเถระท่านเป็นพระอรหันต์ ท่านเข้าฌานแล้วพิจารณาดูพระบิดา จึงได้รู้ว่าพระบิดานั้น สวรรคตแล้วได้ไปเกิดเป็นงูเหลือม ท่านจึงเข้าฌาน เหาะไป แสดงตัวให้งูเหลือมได้เห็น แล้วแจ้งว่า อาตมานี่แหละเป็นบุตรของมหาบพิตร ที่มาทางนี้ก็มาตักเตือนมหาบพิตร ให้ระลึกถึงบุญกุศล คุณพระรัตนตรัย ที่ตนกระทำบำเพ็ญมา พระองค์ทรงบำเพ็ญกุศลมามากมาย แต่มาเผลอสติในเวลาจวนจะสิ้นชีพทำลายขันธ์ เหตุดังนั้นจึงได้มาเกิดเป็นงูเหลือมอยู่เนี่ย เมื่อได้รับคำตักเตือนอย่างนั้น งูเหลือมระลึกถึงบุญกุศลที่ตนได้กระทำบำเพ็ญทนุบำรุงพระพุทธศาสนามามากมายอย่างนั้น บุญกุศลเกิดขึ้นในจิตใจ ถึงตายจากงูเหลือมมาแล้วก็จึงได้ไปเกิดสวรรค์ นี่ยกตัวอย่างให้ฟังว่า อันบุคคลเนี่ยถึงจะทำความดีมากมายยังไง แต่ความดีอันพิเศษไม่ทำการควบคุมจิตรักษาจิต ของตนให้ตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณนี่นะ ปล่อยปละละเลยไปอย่างนี้นะ มันก็ ทำให้ จิตใจนี่ไปเที่ยวยึดไปเที่ยว ถือ สิ่งต่างๆภายนอกที่ตน ห่วงใยที่ตนเคยยึดถือมา นั่นแหละ มันถึงพ้นทุกข์ไปไม่ได้ บางทีมันยึดถืออารมณ์ ไม่พอใจกับบุคคลดังที่กล่าวมาแล้วนั่นแหละ กับบุคคลอื่น กรรมนั้นมันก็เลยนำให้ ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานมันไม่มากกรรมไม่หนักเท่าไหร่ ไม่ถึงกับว่าได้ไปนรก นี่พากัน นึกถึงเรื่องราวอันนี้มาเตือนใจ ของตนเสมอ เผื่อว่าตนจะไม่ได้ประมาท จะได้ตามรักษาจิตอันนี้ ตามรักษาความรู้ความเห็นที่มันถูกทาง แล้วนี่อย่าให้มันเสื่อม ก็เห็นอย่างไรจึงจะถูกทาง สายกลาง ก็เห็นว่าสังขารทั้งหลายเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานี่ เมื่อเห็นชัดอย่างนี้จิตมันก็เป็นกลาง ต่อสรรพสิ่งทั้งปวงได้ พอเห็นว่าไม่ใช่ของเรานี่อะไรก็ดี เมื่อมันเห็นว่าไม่ใช่ของเราแล้ว มันจะไปยินดียินร้ายทำไมล่ะ ไหนๆ มันก็วางจิตเป็นกลางลงต่อทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งหยาบ ทั้งปานกลาง ทั้งละเอียดประณีต ต่างๆในโลกนี้นะ เราตามรู้ตามเห็นว่าล้วนแต่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งนั้น จะเป็นรูปคน รูปสัตว์ รูปต่างๆที่ไม่มีวิญญาณครอง มีรูปต้นไม้เป็นต้น เสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสทั้งหลายก็อาศัยรูปนี่แหละเกิดขึ้น ฉะนั้นเมื่อเห็นแจ้งในรูปนี้ว่าไม่ใช่เราไม่ใช่เขาแล้วก็ บรรดาเสียงทั้งหลายกลิ่นทั้งหลายรสทั้งหลาย สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งทั้งหลาย มันก็ไม่ใช่ของตัวของตนเหมือนกัน มันก็ทำจิตให้เป็นกลางต่อธรรมชาติต่างๆดังกล่าวมานี้ได้ อันนี้แหละจึงจะเป็นทางพ้นทุกข์ไปได้ ขอให้พากันเข้าใจ